สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนครับผม เป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วครับมื้อนี้มาพร้อม
นู่นป้าตู้เย็นนะ
ซุปเห็ดพี่น้องซุปเห็ดฟางแล้วก็ลาบหมู
ว่างตรงนั้น
แล้วก็มีโอ้นี่น้ำซุปลืมไป มีน้ำซุปเนาะน้ำซุปหลังจากเอาไอ้หมูมาลวกเนาะพี่น้องลวกแล้วก็ เอาน้ำมาเฮ็ดน้ำซุป
วันนี้ทำเป็นลาบ
ใส่สมุนไพรไทยแล้วก็
อืมใส่ข้าว
ลาบเห็ด
มีพริก
คั่ว
อืมลาบเห็ดอะ
ขิงข่าตะไคร้ แซ่บๆนำกันครับผมผักเข้าก็มีนี่แหละนี่ผักสลัด
อืมอร่อยอะ
บักแตงแล้วก็มีมีหอมชีหอมเนาะครับผมเอาเอาบ่บอกหยังไงพี่น้อง <laughs> เอาแยกหน่อยครับผมเอาแยกหน่อย
ไอบีมันกินแบบ
โอ้ยพี่น้อง
กินแบบมันเนื้อเนื้อ
คักขนาด
ที่เอาไปครึ่งกระปุกอะ
เอ้า
มันเหลืออยู่แค่เนี้ย
กันนะขันแรกพี่น้องเอ้ย
มันไม่ได้กินน้อยๆด้วยนะ
มันไม่เผ็ดหรอ
น้ำซุป
เพราะมันกินแล้วมันก็ขี้แตก
ซุปเห็ดกันนะพี่น้องแซ่บๆกันนะอืมอืม
อืมแย่งต้นหอมดีกว่า
อืมก็
ขอหน่อย
จัดเลยอืมซุปเห็ดเมียจ๋าแซ่บอีหลีอืม
แม่งยาว
กันนะลาบลาบหมูเมียจ๋าเอานะเป็นไง
พัดลมเป่าเอง
อืม
เป่าข้าวเหนียวแห้ง
ป้าไม่เอาใส่อะให้มันบัง
อืม
ตัวมันจะเลอะอะค่อยๆซด
อืม
ไม่เอาข้าวไว้ตรงนั้นก่อนนะ
ตัวเห็ดว่างก็แซ่บขนาด
เลอะไปละ
อืมกินกับแตงอ่อนอืม
บ้อง
อืม
ห้องปากนะ ปากลวก
ปากเป็นแพ้พี่น้อง อากาศร้อนหลาย กินน้ำหน่อย
เธอนอนน้อย
อืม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 เนี่ยพี่น้องเนี่ย
กับต้นหอมอร่อย
อืม
ผักเข้าแซ่บๆอืม
ว่าแล้ว อะไร
ผักเลยพี่น้องสมุนไพรพี่น้องเนี่ยแซ่บๆเลย
อย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
เช้าจะตื่นนะ
อืมนอนหลับดีคุณป่า อืม
น้ำมันออกหมดแล้ว
อืม
ชิมหน่อยได้ไหม
อืมตบจืดปะ
จืด
อืม
ซุปจริงๆ
นี่ก็น้ำซุปไงปะอืม
ทำแบบนี้แล้วเอาน้ำเปล่ามาใส่แค่นั้นจบื
อ มได้ปะ
ไม่ต้องยืนปรุงให้เสียเวลาเลย
อืม ทำไมสดอีกอะ
ก็รู้อยู่ว่ามันคือสมุนไพร
อืม
มันต้องเรียกร้องให้เราซุป
อือหืออืมอืม
เน็ตเราเนี่ย
เนี่ยพี่น้องเนี่ยเนี่ยกินพิษอย่างเดียวมีหน่อยพอดสมุนไพร
ฟังเสียงตัวเองแล้วก็ตลกไป
เสียงในไมค์กับเสียงพูดเรามันจะไม่เหมือนกันนะ
อืมกับจุ่มเห็ด
ลุงตะโกนมาแต่อยู่หน้าร้าน
สันคอมันนุ่มดีเนาะมันไม่เหนียว
ไม่ใช่สันคอ
ไม่เหรอ
สันนอก
มันมันนุ่มอ่ะ
มันคล้ายๆกันป่ะใช้สันนอกก็แทนก็ได้ เพราะว่ามันมีมันแทรกอยู่
อืม เอาพี่น้องบัดนี้ มาถึงช่วงท้ายแล้วครับผม กับบรรยากาศยามแลงกินข้าวกับเมียจ๋าแล้วก็คุณป้าแซ่บๆนำกันครับ จังใดจังใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโรงงานคนนี้เด้อครับผมทางช่อง เป๊กก่อนแดกครับสำหรับมื้อนี้แล้ว เป๊กก่อนแดกก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ